ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีเมถุนทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ในช่วงนี้เราจะมาดูดวงประจำกันก่อนว่าเป็นอย่างไรในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างในเรื่องของดวงชะตาราศี ในช่วงของวันที่หกจะมีดาวอังคารโยกย้าย เข้าสู่ในราศีธนูอันนี้ชาวราศีเมถุนก็จะได้รับ อิทธิพลจากดวงดาวที่มีการโคจรโยกย้ายเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนท่านจะทำอะไร ก็ให้ท่านระมัดระวังหน่อยตอนต้นเดือนนี้นั้นอาจจะมีการผิดพลาดได้การงานที่ท่านทำคิดว่า ทำได้ง่ายแต่อาจจะมีการผิดพลาดได้ในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวา งานที่เข้ามาใหม่ๆก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างบางทีก็มีงานเล็กงานใหญ่ สลับกันไปบางทีก็มีงานหนักบ้างมีงานงานเบาบ้างก็ขอให้ชาวราศีเมถุน จงระมัดระวังในเรื่องของการทำงานบางทีบางครั้งนั้นทำงานแล้ว ก็ไม่ถูกใจหรือว่ายังไม่ลงตัวกันก็ให้ท่านระมัดระวังไว้ แต่ในเรื่องของการเงินจะดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆชาวราศีเมถุนนั่นก็ถือว่าในเรื่องของการเงินการทองดีในช่วงที่ดาวอังคารโยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู ในช่วงของวันที่หกของเดือนธันวาธันวาคมนี้นั้นถือว่าดวงของชาวราศีเมถุนนั้นมีความสดใสในเรื่องของการเงิน แต่ในเรื่องของการงานท่านต้องระมัดระวังไว้บ้าง ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อน ก็ให้ท่านระวังในเรื่องของความคิดเห็นอาจจะไม่ตรงกันหรืออาจจะมีการขัดแย้งกันได้ ในเรื่องของการทำงานรวมกันในช่วงนี้ ในเรื่องของโชคลาภวาสนาดวงชะตาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไร ชาวราศีเมถุนก็จะมีโชคจะมีโอกาสได้รับแต่สิ่งดีๆเงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่เจ็ด ของเดือนธันวาคมนี้นั้นอาจจะมีดาวพระพุธนี้โคจรเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้จะทำให้การงานดีชาวราศีเมถุนนั้นจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน รวมถึงในเรื่องของการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง งานที่ท่านทำก็จะเป็นงานใหม่ๆเป็นงานที่เรียกว่าเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนก็ จะมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอีกในช่วงนี้เรียกว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนถือว่าการงานดีการเงินก็ดีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่นชาวราศีเมถุนจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ในเรื่องของสุขภาพและพลานามัยในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง อาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันที่เจ็ดที่ดาวพระพุธนั้นเข้าสู่ในราศีพิจิกในช่วงนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นอย่างฉับพลันหรือว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัว ก็เป็นไปได้แต่พอพ้นในช่วงของวันที่เจ็ดไปแล้ว พอเข้าสู่ในช่วงของวันที่สิบหกอันนี้ ถือว่าชาวราศีเมถุนนั้นดวงจะกลับมาดีอีกครั้ง ในเมื่อในช่วงของวันที่สิบหกนี้นั้นจะมีดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงโคจรเข้าสู่ในราศี ธนูนั่นก็คือ ดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์ที่จะโคจรเข้าสู่ในราศีธนูนี้นั้น จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการงานจะดีการเงินก็จะมีหมุนเวียนเข้าหาท่านอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำนี่นั่นก็เป็นงานที่ดีท่านจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยสนับสนุนท่านอยู่เรียกว่าการงานดีอย่างมากๆทำอะไรก็มีโชคมีลาภ บางคนได้งานใหม่ๆเข้ามาเสริมอีกมากมายบางคนนั้นไปสมัครงานอะไรก็จะได้ ข่าวดีในช่วงนี้ท่านจะได้โชคได้ลาภอีกด้วยในเรื่องของการงานดีการเงินก็มีโชคลาภหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอีกด้วยในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงของวันที่สิบหกของเดือนธันวานี้นั้นชาวราศีเมถุนนับว่าดวงของท่านมีความสดใส หยิบจับอะไรทำอะไรก็มีโชคมีลาภ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้แต่ให้ท่านระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ จะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังไว้อย่าใจร้อนอย่าวู่วามถ้าหากว่าท่านใจร้อนทำอะไรหงุดหงิดก็จะไม่ค่อยดีจะทำให้ท่านนั้นมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้สำหรับคู่รักคู่ครอง เพื่อนฝูงอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้สักหน่อยในเรื่องของคำพูดคำจาพูดเล่นพูดล้อพูดหยอดพูดหยอกอะไรกันนี่ในช่วงนี้ก็ท่าน ระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าเราพูดเล่นพูดล้ออาจจะเป็นเรื่องจริงหรืออาจจะพูดดีเป็นร้ายพูดร้ายเป็นดีให้ท่านระมัดระวังไว้ชาวราศีเมถุน ในช่วงของวันที่สิบหกที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั่น ในช่วงนี้ถือว่าโชคลาภก็พอมีสิ่งดีๆก็จะมีเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้ การงานดีการเงินก็ดีมีตามมาโชคลาภดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสิ่งไหนที่ท่านรอคอยท่านก็จะได้ในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ เสร็จสิ้นในเรื่องของการรอคอย คนรักคนใคร่ดีในช่วงนี้จะเอาอกเอาใจพูดจาดีให้คำปรึกษาหารือการงานการเงินก็ มีความเพียบพร้อมเรียกว่าช่วยเหลือกันทำอะไรก็มีความ รู้ด้วยกันจะทำอะไรก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรก็ช่วยเหลือในเรื่องของการงานก็มีการปรึกษาหารือกันได้กับคนรักในช่วงของวันที่สิบหกที่ดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ราศีธนู คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั่นในช่วงนี้ดีแต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งอาจจะมีการต้องระมัดระวัง ในช่วงของวันที่ยี่สิบสองจะมีดาวพระศุกร์ อีกหนึ่งดวงโคจรเข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงนี้ท่านต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องการเงินการทองการจับจ่ายใช้สอยอันนี้อาจจะมีรายจ่ายมากกว่ารายรับเพราะฉะนั้น ให้ท่านประหยัดหรือว่าให้ท่านมัธยัสถ์อดออมไว้บ้างจะเป็นการดีสิ่งบางสิ่งบางอย่างนั่นถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปจ่ายหรือว่าอย่าไปซื้อ ให้มันอดออมไว้บ้างจะเป็นการดีถ้าหากว่าเราปล่อยตามเรื่องตามราว จ่ายโน่นจ่ายนี่อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งเงินของเราจะไม่พอใช้ ในช่วงต่อไป เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังให้ท่านประหยัดไว้จะเป็นการดีในช่วงนี้ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบสามอันนี้จะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีของเรานั่นก็คือราศีเมถุน อันนี้จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นมีความแข็งแกร่ง ในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาการทำมาหากินก็คล่อง ทำอะไรก็มีคนยกย่องมีคนนับหน้าถือตา อีกมากมายในช่วงนี้ทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการงานนั้นก็ถือว่ามีงานทำที่ดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการ ก่อสร้างรับจ้างก็จะมีงานเข้ามาหาท่านอีกมากมายเรียกว่างานไม่ขาดมือ ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาอีกมากมายในช่วงของเดือนธันวาเงินก็จะหาง่ายงานก็จะหาคล่องนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีเมถุนในช่วงนี้ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ที่ดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุนนั่นทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสม เรียกว่ามีความสมดุลมีความปรารถนาอะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการค้าขายก็จะเจริญรุ่งเรืองท่านจะขายอะไรก็ขายดิบขายดีมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสาย จะมีคนคอยอุดหนุนท่านอยู่อีกมากมายมีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ให้การสนับสนุนท่าน ถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับการค้าขายถ้าหากว่าท่าน ท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีบริวารมีลูกน้อง มาให้ท่านนั้นได้ เรียกว่าปกปักรักษาคุ้มครองกันจะไปทางเหนือทางใต้ก็มีคน ช่วยช่วยดูแลท่านอยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีเมถุนนั่นดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าหากว่าทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านก็จะมีบริวารมีลูกน้องคอยช่วยเหลือท่านอีกในเรื่องของการทำงานจะมีคนคอยปรึกษาหารือให้กำลังใจท่าน เรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนนั้นในช่วงของเดือนธันวาก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ แต่ในเรื่องของสุขภาพในช่วงของปลายเดือนของเดือนธันวาคมนี้นั้นชาวราศีเมถุนท่านต้อง ระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่าง กระทันหันหรือว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ท่านระมัดระวังไว้สำหรับท่าน ที่สูงอายุหรือว่าท่านที่ มีมีภูมิต้านทานที่อ่อนแอ หรือท่านมีภูมิแพ้อยู่ในตัวของท่านในท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีการเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ แต่สำหรับท่านใดที่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอันนี้ภูมิต้านทานของท่านยังดีจะไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอะไรในช่วงนี้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกในช่วงนี้ท่านระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนการไปเหนือไปใต้ ไปทางไหนก็ให้ท่านระมัดระวังไว้อาจจะมีเกิดขึ้นได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงของท่านในวันนี้ฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วในคลิปนี้จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี